สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอเมืองขอนแก่น โครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต กิจกรรมหลักที่หนึ่ง เสริมสร้างความเข้มแข็งและพัฒนา สสปชต กิจกรรมรองที่หนึ่ง ประชุมเชิงปฏิบัติการบูรณาการแผนการสร้างพลเมืองรุ่นที่หนึ่ง วันที่สองกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการเสริมสร้างกลไกการพัฒนาผู้สูงอายุในชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้โรงเรียนผู้สูงอายุในเรือนจำกลางขอนแก่น เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายเกิดการเรียนรู้ ห้า มิติ ในรูปแบบโรงเรียนผู้สูงอายุ และเพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในการเตรียมความพร้อมรองรับสังคมผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป การอบรมบุคลากรการใช้โปรแกรม C-Smart เพื่อใช้ในการเบิกจ่ายงบประมาณ งานการศึกษาต่อเนื่อง กลุ่มอาชีพ กลุ่มสนใจ ณ ห้องประชุมแก่นคูน สกรระดับอำเภอเมืองขอนแก่น โครงการมหกรรมวิชาการ ส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด